ในยุคที่เทคโนโลยีดิจิทัลมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว กรมทางหลวงก็ไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาระบบการจัดการความรู้ให้ทันสมัยและเข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้น ด้วยคอนเซปต์ K M Anywhere Anytime Any Device เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาบนอุปกรณ์ที่หลากหลาย ช่องทางแรกคือเว็บไซต์การจัดการความรู้กรมทางหลวง km dot doh dot go dot th เป็นศูนย์กลางองค์ความรู้ที่รวบรวมข้อมูลสำคัญของกรมทางหลวงไว้อย่างครบถ้วน พร้อมอัปเดตข่าวสารและองค์ความรู้ใหม่ๆ อย่างสม่ำเสมอ ช่องทางที่ สอง Facebook Page การจัดการความรู้กรมทางหลวง พบกับเนื้อหาสาระความรู้ที่หลากหลายพร้อมกิจกรรมและการสื่อสารแบบเรียลไทม์ และช่องทางที่ สาม YouTube Channel การจัดการความรู้กรมทางหลวง สามารถติดตามคลิปวิดีโอที่นำเสนอองค์ความรู้ต่างๆ ในรูปแบบที่น่าสนใจ เข้าใจง่าย และนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ใครพร้อมแล้วอย่ารอช้า มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารและองค์ความรู้ใหม่ๆ ของกรมทางหลวงได้ทั้ง สาม ช่องทางนี้ ให้คุณก้าวทันยุคดิจิทัลไปกับการจัดการความรู้กรมทางหลวง